พี่น้องเอ้ยให้น้องธิดาลาวอบเนื้อให้ยายค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งหน้าตา อันหมู่เจ้าว่ามันสิกินได้บ่ล่ะนี่ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลานสาวข่อยธิดาลาวมาเบิ่งอันนี้ เอาอีหล่าถือไว้กระดูอีหล่าอบเนื้อให้ยายยังไดนี่ อันพี่น้องเด้อเบิ่งแน่ ซากให้อบเนื้อให้ เบิ่ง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 แน่ค่ะเบิ่งแน่ค่ะ โอ้โอ้อีหล่าเฮ็ดจังไดนี่หมุนไฟจำเลย แล้วก็บ่เบิ่งพร้อม อบแล้วหนีเลย โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะเพิ่นก็หมุนหม้อเต็มอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็บ่ตั้งเวลาพร้อม หมุนเอาซะบักทุกจำหมดซุหม่องซั่นตัว โอ้ยตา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 ยเบิ่งนะคะเบิ่งนะคะเนื้อครึ่งกิโล หลานสาวยายอบให้ โอ้เสียไปยังนอดีบัดนี้ฮะอีบ่าวนี่ก็บ่กินเด้ยายว่า
ปลาแดก
ปลาแดกใส่สิมากินปลาแดกสิมาเฮ็ดได้ แค่ ธิดาลาวอบเนื้อให้ยาย เบิ่งแน่ พูดน่ะ
เฮ็ดปลาแดก
ยังว่าสิให้ธิดาลาวกินให้เบิ่งกูนี่ หอมห่วยอยู่หว่า เพิ่นค่ะเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นเลยแปรงฟันค่ะเพื่อเตรียมการที่ไปถ่ายงานกัน แปรงฟันล้างหน้าแต่งตัวบาดนี้ธิดาลาวหน่อย สิไปเป็นนางหยังก็ลูก เป็นนางลอยคือเก่าบ่ เป็นหัวโจก
มื้อแม่นมื้อนี้หนูได้ออกจากหลายกว่าหมู่บ่แม่นนางเอกแต่เดี๋ยว
แต่ว่าเป็นนางเอกแต่ว่ายังเป็นผู้นำเรื่องหลายทั้งศาสตร์อดีตและศาสตร์นั่นนี่พร้อม
ได้ค่ะ
เพิ่นสิเกิดเป็นสอง
เดี๋ยวหนูกับตะวันสิได้ออกหลายกว่าหมู่มื้อนี้
แม่นบ่ยายสิได้ออกอีหยังเนาะแม่พึ่งเสียยายไปเป็นหยังเนาะมันกับพ่อผู้นี่เนาะ
เป็นยายสี
โอ้ยบ่มันในบทมันบ่มียายสี มันบ่มียายสีเด้ในบทมันนั่น โอ้ยอยากหัวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่คิดว่าจังใดบ่แล้วเพิ่นเห็นแต่ยายโอบเพิ่นก็เฮ็ดคือยายเฮ็ดซั่นตัว ยายเฮ็ดยายก็เฝ้าเนาะเบิ่งพี่มังกรกินบ่ เออพะนาผู้อ้ายว่า อุ้ยแต่อยากหัวแต่กำแพงเฮ้ย
แค่ขาวปะล่ะเสียสีฟันบีโฮม
บีโฮ
บีโฮ
ใช่
ฝากเนี่ยด้วยค่ะซื้อได้ด้วยค่ะ250ไม่ใช่
250นั่น
150
200เอ้ย150 บาท
เออ150 บาท
จ้า
ใครสิกินแล้วมัน
ก็หนูแล้วหนูเป็นผู้อบหนูก็กินตัว
มาดิมาดิมาดิ
เอิ้นหาอีบ่าวนี่แล้วค่ะบัดนี้
มาดิมาดิ
เออมันมาเบิ่งดูค่ะมันบ่มาก็สิให้หนูล่ะกินแทนมันน่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ไปไปไปเอาไปให้หมู่เพิ่นเบิ่งก็ดูนี่ ที่ไปหมู่เพิ่นเบิ่งว่ากินน้ำบ่อีหล่าอบเนื้อว่าซั่นเด้ปะ ธิดาลาวเอ้ยอบสิ้นอบเนื้อ อบเนื้อซะบักอย่างคักเด้อค่ะเด้อ อันเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยให้หลานสาวอบเนื้อให้
แม่เห็นสภาพแล้วกินไม่ได้
ได้หมูกี้มาจากไหนอ่ะ
ลูกอบเนื้อ
หมูกี้
หมูชาโค
ให้ธิดาเล่าอบเนื้อให้เพิ่นก็ว่าเคยเห็นยายหมุน
อบใหม่ๆอบใหม่
อบใหม่ๆอบใหม่ๆเพิ่นก็หมุนจำหมดสุทางเทิงอันอุณหภูมิเทิงเวลาบ่ได้ตั้งเอาเวลา
คันแม่นแม่บ่ไปเอาเก็บผ้าขาวไปล้างสวยแม่บ่ถือกินแม่นบ่ไปเปิดเบิ้งคือสีคิ้วฉิวเปิดเบิ้งกันนะเปิดออกเบิ้งดำปื้อ
แค่ แค่ยักบาทนะไปเอายักบาทนั่นน่ะพอลุงขาแล้วบ่ดีเด่น คนแล้วกิ่งอันนั้นมาหาหมู
หล่อเลยใช่ไหมใช้มันกระโดด
นี่ค่ะเด้อไปหัวธิดาหน่อย อันนี้ก็คุณนายเพชรค่ะ คุณนายเพชรเศรษฐีท่านในคลองทองเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิคลองทองให้เบิ่งค่ะ อันนี้นางไอค่ะนางไอกำลังพักผ่อน
ไอ้เจ็บ
ไอเจ็บท้องอีกแล้วมาอีกแล้วใช่ไหม
โมเมนผาแดง
กินยาแม่พึ่งอยู่ไส
เป็นมาให้ผาแดง
แล้วว่าจะเป็นไม้ให้พาเด็ก
คนเนี่ยแต่ละคนค่ะ แต่ละคนกำลังคุ้มทายคนรอค่ะ
ท่านขี้เหรอคะ
กำลังแต่งผมแต่งเผาให้ผาแดงแถลงการ
แต่งแล้วแล้วผ้าแดงก็สิไปผสมปูน
เจ้าของเพลงเลยค่ะ เจ้าของเพลง
โมเมนผาแดง
เจ้าของเพลง
เย้
Thank you
ขอบคุณมาก
เจ้าของเพลงผาแดงแถลงการ
ช่างก็สวยฝีมือก็ดี
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าของเพลงผาแดงแถลงการค่ะ
ก็ใส่โซกฉี่ล่ะเจ้าของเพลง
อันนี้คือเพลงผามาแตะเมียงนอกคุณเด้อเจ้าจะท่าทายเด้ออันนี้ผามาแตะสวิตเซอร์แลนด์ มาตัดขามันออกซื่อๆมันใส่ผ้าเขาเจ้าผ้าเป็นผ้าดีได้
ว้าย ไปอันนี้เป็นหมาไอ้ผาแดงนี่
แมน
เป็นแผลเป็นท่านเศร้าอยู่นี่
อันนี้ของมันเจี๊ยบเป็นบ่เนี่ย
ของไอ้เจี๊ยบเอามานำบ่
จะมาเร็วมาเร็วมาทาครีมค่ะ
เอาทาเอาดูซิว่าต้องทายังไง เพื่อความสวยความฉ่ำ มีวิธีการยังไงมะ
ได้แล้วคิว
ฮะวิธีการทาให้สวยๆนี่จะต้องทายังไงก่อนคะ
ไม่ได้สวยทาให้มันฉ่ำ
อ๋อทาให้มันฉ่ำให้บำรุงผิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูเราก็จะได้แต่งเป็นคุณครูไหมคะ
แต่งสิคะ คุณครูก็จะแต่งเป็นคุณครูเหมือนเดิม
คุณครูไฟ คุณครูไฟเป็นครูไฟใช่ไหม
เดี๋ยวพี่บิ๊ทแต่งให้ถ้านะก็พี่บิ๊ท
ไม่คุณครูไฟจะได้แต่งไหมวันนี้
ต้องคิดว่าแต่งนะต้องแต่ง
จะได้เป็นครูเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องแต่งอยู่นิดหน่อยแหละ ให้มันดูเหมือนคุณครู
ชื่อพี่พีท
อะไรนะ บีทค่ะ พี่บรีท
พี่บีท
หนูต้องเรียกนะ
น้าบีท
หนูต้องเรียกว่าน้าบีทเพราะเขาเป็นน้องแม่หนู
อ๋อเป็นน้าบีทด้วย
เป็นน้าบีทนะจ๊อบ
น้าบีทจะแสดงเป็นอะไรคะวันนี้เป็นยักษ์
นะ ไม่มีในละคร
ยักษ์แต่ไม่ได้แสดงลูกยักษ์เป็นตัวจริง
<laughs>
ถ้าแสดงมันก็คือการแต่งตัวแต่งกายไง แต่อันนี้ไม่ได้แสดงเพราะอันนี้คือของจริง ปาดคือเอาตีนเตะกูแห้งแท้
มือ
โอ้มือบอก ว่ามันขาเว้ย โอ้จู
ว่ามันละกัดกันดีเนาะโอ้มันสิชอบกันแห้งเนาะนี่เนาะ1 ปีเต็มๆที่บ่ได้เว้าอ่ะ
ป้าดพุ่นน่ะชุดเบิ่งแน่น่ะ
คุณแล้วเนาะ
แต่บ่ให้เบิ่งถาเบิ่งตอนแสดงพุ่นน่ะ
แม่น
นางไอของ
อันนี้นางน้อยๆนี่ก็กำลังบำรุงครีมบำรุงผิวอู้เพิ่นได้ครีมเด้มาแต่เมียงเกาหลีพุ่นเนาะ ของเมียงนอกพุ่นเนาะพวกนี้แต่แนวคักๆเด้ ทาเขาลูกเห็นมันบำรุงไว้
พูดไปดีไม่ตา
ทาดีบ่ล่ะทาดีบ่
ดีค่ะ
แต่ว่าลิปนี่ยายว่าดีมากๆเลยล่ะลิป
บ่อาจใส่ส่งมันเก่าเด้อค่ะ คือได้บ่ได้
ตายจากไหนแล้วเนาะ
ที่จริงส่งมันยาวไหมคะยาย
อะไรนะ
ส่งมันยาว
ปกติคือยาวค่ะ
แต่ต้องตัด
เราตัดเอามานุ่งบ้านเฮาซื่อๆเอามานุ่งเล่นบ้านเฮาซื่อๆปกติแล้วมันยาวลูก
ไม่ได้หนูอ่ะบ่ท่ากันนะ
ผมเอาตันไก่มาเนี่ย
ถ้าให้มันดูดีมันบำรุงไว้ลูก
ตัดออกก่อนที่ดัดจังต่อใหม่
เออ
เอาคือว่ายังสั่นฮะนี่
ตันไก่มันจะ
โอ้ยคันแขวแม่นบ่
มันเสียน ปากอนุสิเก็บหลัง
แต่ว่าก็เว้ากันอยู่ดอกว่าสิให้ไปเอาออกอยู่เด้อไอ้เอ้ยมันยาวเกินนั่นน่ะ นี่เด้นางน้อยๆนี่เอาออกให้จักมือได้เด้อนี่
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้
ไม่ใช่ลูกมันยาวเกินมันไม่สวยนะ ถ้ายาวเกินมันจะไม่สวย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะกินผมหนู
หนูลืมแล้วชื่ออะไรนะ
อาจอนะจอบ
เออนะจ๊อบจะแสดงเป็นอะไรคะ
เป็นควย
เองหมอ
<laughs> หยอกเยากันครับ เพื่อนเพิ่นสองคนนี่
แล้วตัวสิเป็นนางไอจ้า
เป็นนางไอ
สิเป็นนางไอ
ยุคไหน
จ๊ะ
ฮะ
ยุคไหน
ยุคโรมัน
ยุคโรมัน
ลูกโรมัน
น้องป่านเขาจะไม่ค่อยพูดนะ แต่เวลาเขาตอบขึ้นแต่ละบาทนี่
<laughs>
พันพี่บัวแบะเบาๆนู้นก็เบาๆเด้
บัวเบ้
บัวแบบมันว่า
เอาคนไปเล่าเดี๋ยวคนว่าพี่บัว
วันบัวโป่ง
พี่บัว
ที่ว่าบัวแบบอย่างเงี้ยของมันบัวโป่ง
พี่ว่าบัวหลวงคนบ่มักคนว่าคนมักบัวแบะเอาบัวแบะเลยว่ะ
บัวแบบมันออกดอกมันงามแต่ของมันเป็นบัวโป่งใบใหญ่ๆอัน
เอามันกระดอกงามนี่ล่ะนั่นก็ได้
เออ
บ่โป่งแห้ง
มันแม่ๆเป็นใบอัน เพลงกระด้างใบเหี่ยวๆนั่นแหม่
อันเลิศแต่ของซะค่ะน้องๆค่ะ
แม่ จะเห็นหนูที่ละอายหนูแห้งบัวน้อย
เพิ่น แต่ละนางบ่แม่นธรรมดา หนูไม่อาบมือไม่ทาตอนที่หนูอาบน้ำใหม่
อ๋อหนูตอนที่หนูอาบน้ำใหม่ๆหนูก็ไปทำซักผ้าตากผ้าแล้วก็
ๆไม่ใช่ตอนอาบเสร็จใหม่ๆนะทา
จากมาแต่ใส่ตีน
เหรออาบแล้วใช่ไหม
เมื่อเช้านี้
อาบแล้ว
ต้องไปจอบ
อาบแล้วจะได้ผิวนุ่มๆ ชุ่มชื่น
ง
อ่ะ
ย้อน
นั่นแหละตีไพ่แล้วก็ตบไป
อ๋อมีกิบอีกบอกก็มีกิบสองตัวหนึ่ง
กิฟเยอะแยะเอามาให้พี่ไอ้หน่อยลูกคนสวย
คอยกิฟสัก3,000ตัว
โอเค
อืมอ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จ้า เอาท่าขาวลูกหลายมันสวยๆงามๆเด้อ
หนูทาคลิปแล้วก่อน
เอออีหลากำลังท่าครีมอยู่อีหลาท่าครีมแล้วเกินจ้าโอเคค่ะโอเคค่ะเอาอยู่ใส่ละจีบเฮาอยู่ใส่แน่เอามาให้ยืม
ก่อนค่ะ เอาไปอันนึงก่อนค่ะ อยู่นี่ล่ะ
เอาไปยืมกันเอาไปยืมกัน เออเอาของพี่เอาของพี่นั่นก็ได้เอาให้มันเสร็จ
เอาแล้ว
เอา
หนูฝากไปเปลี่ยนเสื้อ
อีหลาก็ไปเปลี่ยนเสียนุ่งเสียปุ๋ยติมาเนี่ย
แม่นคนงามคนเดิม
ไปคนงามๆของนุ่งเสียปุ๋ยคือเก่าล่ะน้องธิดาน่ะนุ่งเสื้อปุ๋ย
วา
ไปเตียเอาวาสนาเฮาจังได
ส นาก็คงสิบ่ได้สวยคือเขา
<laughs> โอ้ยก็เพราะว่าเรา
ก็เพราะว่าเรา
มันสวยอยู่แล้ว
มันเป็น อีหลอย
<laughs> ยายบอกว่าเพราะว่าเรามันสวยอยู่แล้ว ว้าย
ก็เพราะว่าเรา
เออ
มันสวยอยู่แล้ว
เออนั่นล่ะก็เพราะว่าเรามันสวยอยู่แล้ว โอเคน้องธิดาเล่าคนสวยอยู่แล้ว กางเกงนั้นอยู่ไหนอ่ะ
ตึ๊ด
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
อะไรคะ
เอาไปใส่ผ้าใส่เสื้อมันเอาเก็บของพวกนี้ให้เรียบร้อย
โอเค
เตรียมตัวไปมานี่
คุณครูรำเหรอคะ
ค่ะน้องธิดาเรามันสวยอยู่แล้ว